สวัสดีครับ ช่วงนี้เรากำลังฝึกเกี่ยวกับเลขลำดับอยู่ เพื่อจะบอกวันที่ได้อย่างถูกต้องนะครับ ในภาษาอังกฤษเวลาพูดถึงวันที่เรามักจะใช้ ordinal numbers หรือเลขลำดับ ควบคู่กับเดือนนะครับ เช่น วันที่ สิบ กรกฎาคม จะพูดว่า the tenth of July โดยมี th ท้ายคำว่า ten นะครับ tenth เพื่อให้ทราบว่าเป็นที่ สิบ ไม่ใช่ ten เฉยๆนะครับ the tenth of July หรือ July the tenth วันที่ สิบห้า สิงหาคมก็เรียกว่า the fifteenth of August หรือ August the fifteenth และคราวนี้เรามาฝึกเลขลำดับ หนึ่งถึงสิบ ดีกว่า พร้อมหรือยังครับ First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth และ tenth อืม ดีมากเลยประทับใจมากครับ ส่วนเลขที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด นั้น ท่านผู้ฟังลองฝึกเองดีกว่านะครับ